ผมผมให้ข้อมูลเนี่ยปี ยี่สิบ คือหน้าจอต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น บางคนแจ้งว่าเฮ้ยเนี่ยปี ยี่สิบ ยังเป็นไมล์กลมอยู่ คือบอกเลยครับว่าอันนั้นเป็นจด ยี่สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลยครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลารถลงขายของผมเนี่ยผมจะลงคือปีผลิตปีผลิตคือปีคศด้านขวาบนของตัวเล่มนะครับผมนั่งข้างหลังให้ชมกันนะครับ นี่เลยแบบยังไม่ได้ปรับเบาะด้านหน้านะนี่เห็นไหมผ้าหลังคาต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะถ้าเป็น M Sport นะครับจะรู้เลยนะ นี่เลยเข้าล่าสุดนะครับ ห้าสี่เก้าสามห้า ตอนนี้ ห้าสี่เก้าหกศูนย์ คือผมเพิ่งเข้าไปให้ด้วยนะครับสบายใจได้เลยว่าขับใช้งานไปต่อได้เลยนะครับแล้วในส่วนของเรื่อง warranty ต่างๆก็จนถึงตุลาปีหน้าเลยนะครับปี ยี่สิบหก นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยเนี่ยเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับสบายใจได้เลยครับว่าคุณได้รถไมล์แท้แน่นอนแล้วคันนี้ตอนไปตรวจมานะรถสีเดิมทั้งคันโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย วันนี้นะครับใครที่กำลังมองหารถที่เป็นรถครอบครัวนั่งสบายอยู่และประหยัดน้ำมันมี บี เอส ไอ Warranty อยู่ผมแนะนำเป็นคันนี้เลย BMW Series ห้า นะครับซึ่งคันนี้เป็นตัว M Sport จี สามสิบ นะครับตัวดีเซลจะมีอยู่ด้วยกันก็คือ Sport Line Luxury แล้วก็ M Sport นะครับซึ่งตัว M Sport ก็จะแตกต่างกันอีกถ้าสมมติว่าเป็นปี สิบแปด หรือไปปี สิบเก้า หรือปี ยี่สิบ นะครับตัวหน้าจอ iDrive เนี่ยก็จะไม่เหมือนกันอีกด้วยนะครับใครที่ดูไม่เป็นดูคลิปนี้เลยคุณซื้อ จี สามสิบ เป็นแน่นอนครับกันชน M Sport นะครับจะเป็นกันชนแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบนี้แล้ว Adaptive แอล อี ดี ซึ่งเป็นปกติของ จี สามสิบ อยู่แล้วนะครับและสิ่งที่ได้จาก M Sport ได้อะไรบ้างหลังคาดำแล้วก็ในส่วนของช่วงล่างแล้วก็กันชนหน้ากันชนท้ายนะครับแบบ M Sport แบบนี้แล้วก็ทริมแบบนี้สีดำแบบตรงนี้เลยนะครับขอบข้างประตูจะเป็นสีดำแบบนี้นะครับเห็นไหมครับว่าตัวรถเนี่ยไซส์ของเขาเนี่ยเทียบเท่ากับ Camry เลยนะครับหนึ่งเลยว่านั่งสบายแน่นอนด้วยความที่ว่าตัวถังของเขาเนี่ยกว้างขวางและนั่งสบายจะให้ผู้บริหารนั่งก็ได้หรือขับเองก็ได้มีลูกนั่งก็ได้เหมือนกันนะครับในส่วนของไฟท้ายตัวก่อน แอล ซี ไอ จะเป็นไฟท้ายแบบนี้นะครับซึ่งสีนี้เขาเรียกว่าสี Bluestone เป็นสีที่ออกมาแบบพิเศษของเขานะครับซึ่งสี Bluestone เนี่ยจะได้เบาะสี ดำๆน้ำเงินน้ำเงินนิดหน่อยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าใหม่มากใครที่ออกปี ยี่สิบ ยังไงก็ได้ บี เอส ไอ ประมาณ หก ปีนะครับด้านหลังมี kick sensor อีกด้วยนะครับ แบบนี้เลยเตะไปด้านซ้ายของทะเบียนแบบนี้นะครับ kick sensor โดนแน่นอนนะครับดูด้านหลังครับพื้นที่สัมภาระเห็นไหมครับถ้าเทียบกับตัว plug-in เนี่ย จะสูงกว่าแต่ไม่สามารถพับเบาะได้นะครับของซีรีส์ห้าคันนี้ จี สามสิบ อ่ะเตะปิดได้ด้วยเหมือนกันนะครับ มาดูในส่วนของตัวล้อกันดีกว่าตัวล้อ M Sport เนี่ยจะแตกต่างกับตัว Luxury และ Sport มากๆนะครับ จะเป็นลาย ห้า ก้านแล้วก็มีระบุเป็น M Sport แบบนี้ล้อขอบ สิบแปด นิ้ว แต่ถ้าเป็นตัว ห้าสามศูนย์ อี จะได้ล้อขอบ สิบเก้า นิ้ว เครื่องยนต์นะครับยังอยู่ในพื้นฐานของเครื่องยนต์ดีเซล บี สี่สิบเจ็ด นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบ สองพัน เทอร์โบ สีเดิมทั้งคันเดิมสนิท โครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีชนมายินดีให้ช่างมาตรวจได้เลยครับว่าคันนี้สภาพเดิมๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่สำคัญ บี เอส ไอ Warranty ศูนย์มีถึงตุลาปี สองพันยี่สิบหก เลยนะครับ ไม่รั่วแห้งๆ ไม่ซึมอีกด้วยอ่ะไปไปชมข้างในกันดีกว่าแบบคร่าวๆ แล้วเดี๋ยวไปลองขับขี่ดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ข้างในอย่างที่แจ้งให้ทราบว่าตัวเบาะจะได้สีแบบนี้เห็นไหมครับว่าสวยงามจริงๆนะครับ ก็จะมีในเรื่องของออปชันเบาะไฟฟ้าพวงมาลัยปรับไฟฟ้า memory สอง จุดนะครับ trim M Sport แบบชัดเจนของเขาเลยนะครับ และในส่วนของหน้าจอเรือนไมล์เห็นไหมครับว่าจะเป็นแบบดิจิตอล Full Digital แล้วนะครับ แต่ถ้าตัวปี สิบแปด เนี่ยหรือปี สิบเก้า ต้นปีจะไม่ได้แบบนี้จะได้เป็นแบบครึ่งวงกลมอยู่นะครับ ซึ่งปี ยี่สิบ แท้ๆ หรือปลายปี สิบเก้า เนี่ยจะมีหลุดออกมาน้อยมากๆจะได้เป็นตัวแบบนี้นะครับ ในส่วนของด้านหลังเห็นไหมครับ ว่านั่งสบายจริง ๆ นะครับ นี่เลย Ambient Light มีเต็มรอบคันทั้งหมดนะครับ แอร์หลังสามารถปรับได้มี USB-C สอง จุดที่เพิ่มเข้ามาจากปี สิบเก้า ยี่สิบ นะครับ ถ้าปี ยี่สิบ แท้ดูเรือนไมล์ไม่ถูกดูตรง USB-C สอง จุดก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมนั่งข้างหลังให้ชมกันนะครับ นี่เลยแบบยังไม่ได้ปรับเบาะด้านหน้านะนี่เห็นไหมผ้าหลังคาต้องเป็นสีดำเท่านั้นนะ ถ้าเป็น M Sport นะครับจะรู้เลยนะ ที่สำคัญนะ มีม่านหลังแบบไฟฟ้าปรับได้จากด้านหน้า รวมถึงม่านด้านข้างตรงนี้นะครับ เพื่อความ privacy ของผู้โดยสารด้านหลังนะครับ จะนั่งแบบฝั่งนี้ที่เป็นผู้บริหารแล้วปรับเบาะเข้าไปก็ได้เหมือนกัน รถคันนี้ออกห้างมาประมาณสามล้านแปดหรือว่าประมาณ สี่ ล้านนะครับ มาในวันนี้เหลือเพียงแค่ หนึ่ง ล้านกลางๆ เท่านั้นเอง ราคาจับต้องได้แล้ว เดี๋ยวไปลองขับขี่กันดีกว่าปะมาอยู่บนรถแล้วนะครับผมก็วันนี้พี่เอ็มไม่อยู่เพราะว่าพี่เอ็มไลฟ์กับน้องแพลวอยู่นะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปนั่งพาไปขับดูว่าเป็นยังไงบ้างสำหรับ ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ คันนี้ ซึ่งสภาพภายในเนี่ยเห็นไหม trim ของเขาหลายๆอย่าง เนียบมาก รถมือเดียวด้วยนะครับ สีเบาะสวยงามมากๆ มี ambient light เต็มคันแบบนี้ น่าใช้งานจริงๆ แล้วไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่นสี่พัน เท่านั้นเอง ตอนนี้ที่ของผมที่มี บี เอส ไอ Warranty อยู่แล้วไมล์ประมาณนี้ น่าจะตรงที่สุดในตลาดและที่ใครกำลังหาแบบนี้อยู่นะครับอ่ะด้านในนะก็จะมี Wireless Charge ตรงนี้ด้วยใส่ USB-A นะครับที่วางแก้วน้ำสองจุดแบบนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสาย USB-C ตรงนี้อีกด้วยนะครับ โหมดการขับขี่ก็สามารถปรับได้ กล้องมองหลังมีให้พร้อมเซ็นเซอร์รอบคันนะครับผมเซ็นเซอร์หน้าหลังแบบนี้โอเคไหมอ่ะพวงมาลัยปรับไฟฟ้าได้แบบนี้นะครับ เห็นไหม ใช้งานได้ทั้งหมดนะครับผ้าหลังคาสภาพยังสวยอยู่ สมมติว่าพี่ๆทุกท่านที่กำลังดูอยู่แล้วรู้สึกว่าเอ้ยรถมันจะปลอดภัยยังไงบ้างหนึ่งเลยนะครับตัวถังของเยอรมันหรือรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือ Mercedes-Benz เนี่ยจะมีโครงสร้างที่แข็งแรงกว่ารถญี่ปุ่นทั่วไปนะครับแล้วก็ถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยจะมีปุ่ม เอส โอ เอส ตรงนี้สามารถกดเรียกใช้งานตรง บี เอ็ม ดับเบิลยู Thailand ได้นะครับเพียงแค่นี้พี่ก็สามารถติดต่อได้ทุกที่ทุกเวลาอยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าไม่มีสัญญาณเน็ตนะตรงนี้เขาได้ยิงตรงเข้ามาได้เลยกับตัวรถได้เลยนะครับไปไปขับขี่กันดีกว่าคันนี้ซึ่ง ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ เนี่ยผมต้องบอกก่อนว่าเป็นรถที่ประหยัดน้ำมัน นั่งสบายนะครับอาจจะไม่ได้สบายเท่ากับตัว ห้าสามศูนย์ อี แต่เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่นั่งสบาย service ง่ายมากๆที่เป็นเครื่องยนต์ บี สี่สิบเจ็ด เนี่ยอาร์มพี่เล่าให้ฟังเครื่องยนต์ บี สี่สิบเจ็ด เนี่ยคือเขาอยู่ในตั้งแต่ ก่อนหน้านี้แล้วอาร์มแล้วเป็นเครื่องที่ทนมากใหม่มาก พัฒนามาจากตัว เอ็น สี่สิบเจ็ด อ่าแล้ว เอ็น สี่สิบเจ็ด เนี่ยเป็นตัวเก่ามาซึ่งก็ทนอยู่แล้วนะใน สามสองศูนย์ ดี เอฟ สามสิบ หรือ ห้าสองศูนย์ ดี ในตัวเก่า อ่าแต่คันนี้มันเป็นเครื่องใหม่แล้วถามว่าแตกต่างกันมากไหมก็คงจะแตกต่างกันมากอยู่แล้วครับในเรื่องของข้างในไส้ในของตัวรถนะครับผมตัวเครื่องยนต์เนี่ยแล้วทำไมหลายๆท่านถึงถูกใจกับตัวคันนี้หนึ่งเลยมันเป็นรถที่นั่งกว้างขวางเนาะเห็นปะระยะเนี่ยอ่าใช่ปะระยะดูดิมันกว้างมากยายเท่ากับแคมรี่ข้างหลังกว้างใช่ครับผมและเป็นรถที่ขับสบายเนี่ยอันนี้ดูดิโหมด comfort ทั่วไป ถ้าเทียบกับ จี ยี่สิบ สามสองศูนย์ ดี นะผมยังให้ ห้าสองศูนย์ ดี กินขาดกว่าเพราะ สามสองศูนย์ ดี จี ยี่สิบ เนี่ยจะมีความกระด้างมากกว่าตัว ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ ซึ่งคันนี้ค่อนข้างที่จะแบบว่า comfort กว่ามากๆเลยเทียบเท่าเกือบจะเทียบเท่า สามสามศูนย์ อี จี ยี่สิบ หรืออาจจะเทียบเท่าเลยก็ได้แต่ตัว ห้าสามศูนย์ อี เนี่ยเขาจะมีโช้ค Adaptive ที่เป็นโช้คไฟฟ้าของเขาเพื่อที่ว่าการขับขี่เนี่ยรองรับได้มากกว่านะครับอันนี้อาจจะมีความกระด้างเล็กน้อยแต่น้อยกว่า จี ยี่สิบ มากๆน้อยกว่าอย่างเห็นมากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยอ่าผมใช้คำนี้เนี่ยเห็นไหมดีและการเก็บเสียงของรถยนต์คันนี้นะโดยเฉพาะคันนี้ที่เป็นรถมือสองเนี่ยการเก็บเสียงดีซีลกระจกต่างๆไม่มีปัญหาใดๆก็ตามนะครับ ดูสิเห็นปะนั่งไปต่างจังหวัดก็ง่ายคันนี้สามารถประหยัดน้ำมันได้สูงสุดนะผมว่าเอาตามที่ขับจริงนะประมาณสิบหกกิโลเมตรสิบสี่ถึงสิบหกกิโลเมตรต่อลิตรนะครับแต่ในศูนย์เนี่ยเขาเคลมว่าสิบแปดถึงยี่สิบบวกๆซึ่งอันนั้นมันอาจจะเป็นในช่วงที่รถไม่ติดหรือในช่วงที่ขับความเร็วต่ำไงอ่ะมันก็ต้องเขาก็เลยต้องทำ manual หรือไกด์ให้ได้แบบนั้นเพื่อประหยัดน้ำมันมากๆนะครับซึ่งถ้าขับทางไกลรถไม่ติดเลยผมว่าสิบแปดกิโลเมตรต่อลิตรมีให้เห็นเพราะผมเคยขับ เอฟ สิบ อยู่ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลตัว เอ็น สี่สิบเจ็ด เนี่ยก็เห็น ในในส่วนของกิโล คือประหยัดน้ำมันมากเอางี้ ห้าสามศูนย์ ดี กับ ห้าสองศูนย์ ดี เนี่ยประหยัดทั้งคู่เลยนะครับเห็นไหม ตัวรถของเขาเนี่ยไม่โคลงเคง โอ้ดีผมพูดจริงๆการเก็บเสียงดีมากๆถามว่าไง
ดีนะพี่เงียบนะ
อืม
เงียบแบบเงียบทั้งคันนะ
ใช่เนี่ยเห็นว่าข้างนอกเออไม่ได้ยินเสียงอะไรมากมายนะครับและที่สำคัญยังมีม่านหลังไฟฟ้าให้อีกด้วยนะสำหรับคันนี้รวมถึงแผงข้างที่เป็นม่านด้านล่างด้านข้างอีกด้วยนะครับแล้วก็จะมี Gesture Control ด้วยนะแบบเนี้ย แบบนี้เห็นว่าสามารถ mute ได้แบบนี้ก็ mute ได้เหมือนกันคือถามถึงว่าได้ใช้ไหมบางคนอาจจะได้ใช้ถูกไหมแต่บางคนก็ปรับผ่านตรงนี้ได้เลยเหมือนกันนะครับเครื่องเสียงก็เป็น บี เอ็ม ดับเบิลยู ของเขานะครับไม่ใช่ Harman Kardon เราลองขับดูด้วยความ สมมติโค้งมาเห็นไหมอัตราเร่งด้วย torque ของเขาเนี่ยแรงพอประมาณเหมือนกันนะครับเรียกว่าตอบสนองทันใจดีกว่าในเครื่องยนต์คันนี้นะครับเดี๋ยวลองโยกเลนเปลี่ยนเลนดูว่าเป็นยังไงบ้างนะสำหรับตรงนี้พอดีรถติดนิดนึงช่วงสี่โมงเย็นละเดี๋ยวระหว่างเรารอช่วงรถติดเราจะให้มาดูว่ามี Apple CarPlay Android Auto รองรับการใช้งานเหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนของการเข้า service มาดูประวัติ service ของคันนี้กันดีกว่า นี่เลยเข้าล่าสุดนะครับ ห้าสี่เก้าสามห้า ตอนนี้ ห้าสี่เก้าหกศูนย์ คือผมเพิ่งเข้าไปให้ด้วยนะครับสบายใจได้เลยว่าขับใช้งานไปต่อได้เลยนะครับแล้วในส่วนของเรื่อง warranty ต่างๆก็จนถึงตุลาปีหน้าเลยนะครับปี ยี่สิบหก นะครับเข้าศูนย์ทุกระยะเลยเนี่ยเข้าศูนย์มาโดยตลอดนะครับสบายใจได้เลยครับว่าคุณได้รถไมล์แท้แน่นอนแล้วคันนี้ตอนไปตรวจมานะรถสีเดิมทั้งคันโครงสร้างเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยยังใหม่อยู่พวงมาลัยหนังยังดีอยู่เลยเนี่ยเห็นว่า อ่ามาดูช่วงล่างกัน อ่าขึ้นสะพาน นี่เห็นปะ เออนุ่มอ่ะเอาเขาดิเออนุ่มเฉยใช้คำว่านุ่มเฉย <laughs> ใช่แต่ยังมีความความนุ่มอยู่ไม่กระด้างมากใช่ไหม
ใช่
อ่ะสมมติเราเราลองโหมดสปอร์ตกันดีกว่าในระยะแบบแค่แค่ตรงนี้นะเราดูแค่อัตราเร่งพอว่าเป็นยังไงบ้าง ก็เรียกได้ว่าตอบสนองได้ทันใจ แต่อาจจะไม่กระโชกโฮกฮากมากนักเหมือนตัวที่เป็น plug-in hybrid ที่เขามีฐานมอเตอร์ไฟฟ้ามาเนี่ยเพื่อให้แบบแรงม้าบิดได้สูงสุดนะครับผมแต่ตัวของดีเซลก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไร ก็ยังตอบสนองทันใจอยู่ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ในโหมดก็มี Comfort Eco แล้วก็ตัว Sport มาดูตัว Sport กันครับ ที่ config กันได้นะครับ ก็จะมีในส่วนของพวงมาลัยที่สามารถทำให้แข็งขึ้นได้ เครื่องยนต์แล้วก็เกียร์ที่ตอบสนองได้ไวกว่า เห็นไหมครับว่าถ้าเป็นตัว Plug-in นะครับจะเพิ่มในเรื่องของ Suspension หรือในเรื่องของโช้ค เพิ่มขึ้นมานะครับ แต่ตัวของดีเซลเนี่ยจะไม่มีนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไรสำหรับบางคนที่อยากจะมา test drive มาลองดูมาลอง feel ดู ผมมีให้เลือกมาลองให้ test ทั้ง สอง แบบทั้ง ห้าสองศูนย์ ทั้ง ห้าสามศูนย์ นะครับ สบายใจได้เลยนะครับ ก็โดยรวมครับผมพูดเลยว่าแอร์เย็น ตัวเครื่องดีไม่มีสะดุดเกียร์ต่อดี ซีลกระจกทุกอย่างดีทั้งหมดนะครับ เลือกซื้อก็เลือกซื้อที่รถดีดีกว่าบางคนอ่ะอันนี้พี่พูดตรงๆนะพี่เจอลูกค้ามาเขาค่อนข้างจะเยอะ ขายรถไปค่อนข้างพอสมควรนะครับเขาเก็บตังค์มา หลายปีอยู่นะเพื่อที่จะมาออกรถบางคนเก็บตังค์เพื่อซื้อเงินสดไม่อยากเป็นหนี้สมมตินะบางคนบางคนก็ไม่เหมือนกันถูกไหมบางคนอยากผ่อนหรือว่าอะไรพวกนี้เขาบอกเลยนะว่า ขอบคุณขอบคุณมากจริงๆที่ ตั้งใจคัดรถและเขารู้สึกว่าดีใจมากๆที่เราเห็นความตั้งใจของเราว่าเราคัดรถแบบไหนและเราไปซื้อกับลูกค้าโดยตรงเองลูกค้าเขา happy ว่ารถมีประวัติตรวจสอบได้ไม่ใช่รถที่ไหนไม่รู้แจ้งไม่ได้แบบนี้อย่างเช่นอ่ะผมยกตัวอย่างเลยนะอย่างผมผมให้ข้อมูลเนี่ยปียี่สิบคือหน้าจอต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น บางคนแจ้งว่าเฮ้ยเนี่ยปียี่สิบยังเป็นไมล์กลมอยู่คือบอกเลยครับว่าอันนั้นเป็นจดยี่สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมกล้าพูดเลยครับว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเวลารถลงขายของผมเนี่ยผมจะลงคือปีผลิตปีผลิตคือปีคศด้านขวาบนของตัวเล่มนะครับเพราะว่าอะไรบางทีปีผลิตเนี่ยแต่ละปีเนี่ยได้ออปชันไม่เหมือนกันอาร์มเข้าใจพี่ใช่ไหม
เข้าใจพี่
ซึ่งถ้าเราไปลงปีจดกลายเป็นว่าเราไม่ได้ออปชันในปีใหม่ๆนั้นถูกไหม
ใช่พี่
คนเสียผลประโยชน์คือใคร
ตัวเราเองอ่ะพี่
ใช่ตัวลูกค้าเองฉะนั้นมาดูกับเราได้เราให้ข้อมูล give ให้ทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของ จี ยี่สิบ จี สามสิบ เนี่ยแต่ละปีเนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเราเจาะลึกไปแต่ละออปชันแต่ละปีไม่เหมือนกันจริงๆเหมือนพวก จี ยี่สิบ ที่เคยทำคลิปไปแล้วก็มีลูกค้าทักมาขอบคุณก็ เป็นประโยชน์กับตัวลูกค้าครับจริงๆเราเป็นพวกให้ข้อมูลต่างๆมากมายนะครับก็ มาซื้อรถที่เราได้เหมือนกันเราคัดรถให้เรียบร้อยแล้วเราตรวจรถให้หมดแล้วนะครับแต่ถ้าสมมติที่เราไม่มีรู้สึกว่าอยากจะแบบ ให้ไปตรวจรถที่อื่นเราก็มีบริการรับตรวจรถเหมือนกันทั้งกรุงเทพและปริมณฑลนะครับหรือต่างจังหวัดอาจจะบวกค่าใช้จ่ายมาขึ้นมามากขึ้นเล็กน้อยนะครับผมกลับมาที่ในส่วนของ จี สามสิบ คันนี้เห็นปะอัตราเร่งดีอยู่ในระดับดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าในสมัยนี้ ให้ผมว่าหุ้ย torque ดีมากมันก็ไม่ใช่แล้วเพราะในส่วนของ Plug-in Hybrid มันมันพุ่งกว่าใช่ไหมอาร์มให้เราไปบอกว่าเออ
ใช่พี่
torque ดีกว่ามันก็คงจะไม่ได้ผมก็ต้องพูดตามตรงว่าอัตราเร่งก็ทันใจในระดับดีไม่ได้ถึงกับดีมากแต่ขับใช้งานในชีวิตประจำวันไม่เหนื่อยอ่าผมใช้ว่าไม่เหนื่อยแล้วกันก็ยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเพราะประหยัดน้ำมันแล้วก็ห้องโดยสารเก็บเสียงเนี่ยดีทั้งหมดเลยอ่ะดูด้านหลังกันบ้างสภาพของตัวเบาะนะผมบอกเลยครับว่าใหม่กริบๆเลยสำหรับคันนี้นะครับโอ้โห
เบาะสีอะไรนะพี่
เบาะมันจะสีออกแบบน้ำเงินดำๆเล็กน้อยคือมันเป็นสีที่ค่อนข้างที่จะ niche มากๆในตอนที่ บี เอ็ม เขาออกมาขายมีน้อยมากส่วนใหญ่จะอยู่ในสี Bluestone ที่เป็นสีภายนอกแบบนี้จะได้เบาะแบบนี้นะครับโดยประมาณนี้อ่าเดี๋ยวเราลองโยกเปลี่ยนเลนกันบ้างว่าเป็นยังไงผมขอดูเนี่ย โยกเป็นเลนไม่โยนไม่ย้วยจนเกินไปแต่ยังมีความโยนนิดหน่อยอยู่แต่ถ้าเข้ามาในโหมดสปอร์ต อ่าโอเค มีความแข็งขึ้นเล็กน้อย เพราะเนื่องจากพวงมาลัยเนี่ยมันเป็นแบบสปอร์ตอ่ามันจะมีความแข็งขึ้นเล็กน้อยทำให้รู้สึกว่ากระชับมากขึ้น ในส่วนที่การขับขี่ที่เปลี่ยนเลนแบบทันใจแบบเนี้ยโอเค เห็นปะเนี่ยดีขึ้นใช้คำว่าดีขึ้น แต่ถามถึงว่าดีมากไหมก็คงไม่ได้ดีเท่าไปเปลี่ยนโช้ค เค ดับเบิลยู หรือว่าแบรนด์ Bilstein ต่างๆนะครับก็อยู่ที่ว่าในเกณฑ์ที่ดี แต่โดยรวมครับ คันนี้ต้องแจ้งก่อนว่าเป็นรถยนต์มือสองที่สภาพดีมากอีกหนึ่งคันนะครับที่ใครที่ต้องการขับขี่ในเมือง ขับขี่ต่างจังหวัดหรือขับเยอะเนี่ยคันนี้ค่อนข้างที่จะตอบโจทย์ ในเรื่องของเลขไมล์ด้วย แล้วมี บี เอส ไอ Warranty อีกด้วย หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมว่าราคานี้เหมาะสมทุกบาททุกสตางค์แน่นอน พี่เสียเงินแล้ว พี่ต้องได้รถที่ดีอีกด้วย ฉะนั้นครับ รถคันนี้ BMW ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ M Sport ปี สองพันยี่สิบ นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เออเชียร์คันนี้เลยครับว่าใครที่มีลูกเล็กอยู่ หรือต้องการซื้อให้ลูกสาว ซื้อให้ลูกชาย หรืออายุ สามสิบ กว่า หรือจะเพิ่งเรียนจบแล้วประสบความสำเร็จในไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คันนี้เป็นรางวัลชีวิตที่เหมาะสมกับพี่ๆที่ต้องการเก็บตังค์แล้วอยากได้รถดี คันนี้เป็นคำตอบแน่นอนไปะเดี๋ยวเราไปสรุปกัน ซึ่งคุ้มค่าที่สุดแล้ว หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท บี เอส ไอ Warranty ตุลาคมปี สองพันยี่สิบหก นะครับ ซึ่งคันนี้เป็นปีคศ ยี่สิบ แท้ๆ แบบลงเล่มเลยนะครับ เรียกได้ว่าใครที่ต้องการรถ M Sport ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ เครื่องยนต์ดีเซล บี สี่สิบเจ็ด ที่ไมล์น้อย มี บี เอส ไอ Warranty อยู่ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน และใครล่ะที่กำลังจะบอกบ้าง ผมบอกเลยครับว่าทุกเพศทุกวัย เรียนจบ คนที่วัยทำงานที่กำลังที่อยากจะซื้อรถยุโรปคันแรก แต่อยากมี บี เอส ไอ Warranty อยู่ หาแทบไม่ได้แล้วครับ เชื่อไหมครับว่าคันที่เป็น แอล ซี ไอ เนี่ย บางคันที่เป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ บี เอส ไอ Warranty ยังหมดต้นปี บอกเลยครับว่าคันนี้คุ้มค่ามาก หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แอดไลน์นี้มาเลยครับ แอด ท็อปคาร์แปดแปด นะครับ ซึ่งทางร้านของเรานะครับไม่ไกลเลย เปิด Google Map ของท่านนะครับ เลือกท็อปคาร์เลข แปดสาม ตัวนะครับ อยู่ตรงเลียบทางด่วนรามอินทราตรงนี้นี่เองนะครับ ถ้าหากอยากได้รูปหรือตารางผ่อนเพิ่มเติมนะครับ แอดไลน์มาเลย แอด ท็อปคาร์แปดแปด เดี๋ยวยังไงผมดูแลให้ครับ หวังว่า ห้าสองศูนย์ ดี จี สามสิบ คันนี้จะเป็นรางวัลชีวิตกับพี่ๆทุกท่านนะครับ บอกเลยครับว่าคันนี้นะครับขับในเมืองก็สบาย ขับต่างจังหวัดก็สบายอีกด้วย เชื่อเลยครับว่ารถที่ดีนะครับ หนึ่ง รถต้องไม่ชนมา สอง รถต้องไม่แท้ สาม รถต้องปลอดภัย สี่ ราคาคุ้มกับคุณภาพนะครับ อยากได้แบบนี้ แอดไลน์มาเลยครับ แอด ท็อปคาร์แปดแปด สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ